สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ชาวมิถุน วันนี้เราจะมาดูดวงความรักกันประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คลิปนี้สำหรับชาวมิถุน หรือผู้ที่เกิด สิบสี่ มิถุนาถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศความรักโดยรวมของชาวมิถุนทั้งหมดก่อน แล้วค่อยไปแยกเป็นแต่ละไทยละไทยไปเนาะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดปักตำแยให้แม่หมอด้วยนะคะ ใครถูกใจอะไร อยากได้อะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ จะพยายามตอบให้หมดทุกคน แล้วก็ขอบคุณทุกๆการวิวทุกๆยอดวิวทุกๆยอดไลค์ยอด Subscribe ยอดคอมเมนต์ทุกๆคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันจะพยายามตอบคอมเมนต์ให้หมดทุกคนนะคะอ่ะมาดูบรรยากาศความรักโดยรวมกันชาวมิถุนอืม The Fool ค่ะ The Hermit ค่ะ อ่า The Sun นะ The Star แล้วก็ The Emperor ชาวมิถุนเดือนนี้ค่อนข้างโอเคนะ ตัวเรารู้สึกจะเป็นอะไรที่เดือนนี้ความความรู้สึกของตัวเราเองของชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ย รู้สึกจะค่อนข้างสบายๆกับความสัมพันธ์นี้ ในบางผู้บางคนอาจจะมี คู่ที่แก่กว่าเราค่อนข้างมาก เขาอาจจะไม่ค่อยสวีทสวีทหวานสักเท่าไหร่ แต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างโอเคนะ ในบางผู้บางคนหรือคนที่คบกันคุยกันใหม่ๆ แค่เพิ่งคบกันคุยกันเนี่ย มันมีแนวโน้มที่จะเป็นพัฒนาไปในทางที่ดี ไม่ว่าคุณจะมีคู่อยู่แล้ว หรือว่าเป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เดือนนี้ในบางผู้บางคนอาจจะมีการพัฒนาด้านความสัมพันธ์ที่เป็น เป็นแฟนกันไปเลยก็มีนะ แล้วความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างจะมั่นคงด้วย คนที่โสดก็อาจจะได้เจอคนแก่กว่า แล้วก็มีการพัฒนาความสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆ คุยกันไปเรื่อยๆ ค่อนข้างสบายๆอยู่ทีเดียว ถึงแม้ว่าคู่เราอาจจะบางผู้บางคนอาจจะแบบเออคู่เราแก่กว่าหรือทำตัวแก่อะไรอย่างเงี้ย แต่ทิศทางความรักของชาวลัคนาราศีมิถุนไม่ว่าจะโสดจะมีคู่จะมีคนคุยจะค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่ดี ทีนี้เดี๋ยวเรามาจำแนกแต่ละไทยกันว่าคนมีคู่เป็นยังไง คนมีคนคุยจะพัฒนาไปแล้วหรือยัง หรือคนโสดเนี่ย จะได้เจอกับ ใครบ้างไหมอะไรอย่างนี้ในเดือนมีนาคมนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนคนมีคู่ครองอยู่แล้ว ความสัมพันธ์ของคนมีคู่มีแฟนอยู่แล้วจะเป็นยังไงบ้าง ในเดือนมีนาคม The Strength นะคะ The Lover The Moon ขออีกใบสิชัดๆ The Devil อืม สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ถามว่าเดือนนี้เป็นเพราะเราบังคับคู่เรามากไปหรือเปล่า มันจริงๆความความรัก มันก็มีความรักให้กันค่อนข้างชัดเจน แต่ว่าทำไมเกิดความไม่แน่ใจ เกิดความเบื่อหน่ายคู่ของคุณ หรือว่าในมิถุนบางคนมีคนชอบหรือมีคนเข้ามาจีบเพิ่มมากกว่าหนึ่งคนหรือเปล่า เลยทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่มั่นใจในคู่ของเรา หรือเราช่วงนี้ฮอตมีคนมาจีบเยอะ มันก็เลยรู้สึกว่า เบื่อคู่เราหรอ หรือยังไง อืม จริงๆเป็นความสัมพันธ์ที่ดีอยู่นะ ถ้าคุณลดความคาดหวังของคุณลงมานะคะ คู่คุณอาจจะไม่ได้สวีทหวานเนี่ย เพราะมันได้เป็น The Hermit มันไม่ได้มีความสวีทหวานอะไรมาก แต่ถามว่าดูโดยรวมแล้วความสัมพันธ์ของคุณสองคนโอเคไหม เขาจริงใจกับคุณนะ เพราะมันได้ The Sun นะ ค่อนข้างจริงใจ แต่เขาอาจจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยคอนอาจจะมีเรื่องให้ concentrate มากกว่าตัวเราอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าเออพอมีคนเข้ามาจีบเรา ความหวือหวาเข้ามาไงคะ มันก็เลยรู้สึกว่าเออคนใหม่น่าจะแบบโอเคกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย ดูให้ดีก่อนนะ เพราะว่าถ้าของเก่ามันดีอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนหาของใหม่ เขาเรียกหาเหาใส่หัวเด้อ เนี่ย มันจะมีความเบื่อคู่เบื่ออะไรอยู่ แล้วก็ความ คุณอาจจะมีการแอบทำอะไรลับๆอะไรแบบเนี้ยกับคู่ของคุณ เพราะว่ามันพอมันมีสิ่งใหม่ๆ คนใหม่ๆ อะไรใหม่ๆเข้ามาแบบนี้ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าอืมความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ตอนเนี้ย จริงๆมันดีอยู่แล้วแหละ แต่เราแบบถวิลหาความ เขาเรียกอะไรอะความสดใหม่ ความชื่นมื่นจากคนอื่น คนที่เข้ามาเนี่ย อืม เพราะฉะนั้น ก็อยากจะแนะนำให้ลองพิจารณาดูดีๆนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์ถ้ามันดีอยู่แล้ว อย่าพยายาม อย่าพยายามแกว่งเท้าหาเสี้ยน นะ แต่ก็ถ้าคุณมีก็ อยากจะคุยคุยได้ค่ะ คุยเป็นในแบบเพื่อนฝูง คุยอะไรแบบเนี้ย อันนี้ อันนี้แนะนำนะ อืม แล้วก็ อยากจะให้ พยายาม เหมือนคุณเอง จริงๆคนที่มีอยู่ดีอยู่อะ แต่ว่าบางทีเราเองเหมือนกับไม่มั่นใจว่าเขาจะแบบโอเคไหมอะไรเงี้ย พยายาม ลด ลดความเอาแต่ใจตัวเองลง มอง มอง มองกึ่ง มองจุดเขาด้วย นึกถึงใจเขาใจเราด้วยว่า เฮ้ย คนคนนี้เขา เขาทำให้เราสิ่งที่ผ่านมาเนี่ย มันค่อนข้างโอเคไหม ถ้ามันโอเคก็ คีปความสัมพันธ์ที่มันดีๆเอาไว้ เพราะว่า กว่าจะตกลงใจเป็นแฟนกันได้มันก็ไม่ได้ง่ายเนาะอืมช่วงนี้ก็อาจจะมีการเบื่อกันบ้างอะไรกันบ้างก็ พยายามวิธีแนะนำก็คือพยายามกันไปพากันไปเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆอะไรใหม่ๆนะคะเราเองอาจจะมีความเบื่อความอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนบรรยากาศลองดูนะคะมันอาจจะดีขึ้นนะคะชาวมิถุนจริงๆแล้วมันไม่ได้ร้ายแรงอะไรขนาดนั้นมันแค่ตกเรื่องการเบื่อกัน การเบื่อกันการไม่ค่อยสวีทหวานกันอะไรอย่างเงี้ยมันดูชืดๆไปความรักมันชืดๆไปเพราะฉะนั้น อะไรมันชืดอะไรมันขาดก็ไปเติมให้เต็มไปเติมให้มันดีขึ้นนะคะสำหรับชาวมิถุนมันไม่ได้ร้ายแรงรุนแรงอะไรขนาดนั้นนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูซิคนคุยนี่ความสัมพันธ์คนคุยมันจะเป็นยังไงบ้าง มันจะชัดเจนไหมเดือนนี้เขาจะชัดเจนกับเราไหม ชาวมิถุนที่มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เขาจะชัดเจนกับเราหรือยังล่ะ อืม The Star ค่ะ The Lover ค่ะ The Empress ค่ะเดือนนี้มีแนวโน้มว่าจะได้ความชัดเจนนะคะค่อนข้างโอเคเลยมีความรักความคุยกันเข้าใจรู้สึก อืม จะมีการคุยกันมีการพัฒนาความสัมพันธ์มีการดูแลใจซึ่งกันและกันซึ่งเป็นแนวโน้มค่อนข้างดีในบางผู้บางคนบางคู่บางคนที่ไม่ชัดเจนเดือนนี้จะได้ความชัดเจนนะคะ จะได้ความชัดเจนที่เรารอคอยมา อะไรแบบเนี้ยอืมค่อนข้างโอเคเลยสำหรับคนที่เป็นคนคุยมีมีแนวโน้มในการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีเลยค่ะอืมดีใจด้วยนะจะได้มีแฟนกับเขาเสียที นะจ๊ะแต่สำหรับคนที่ยังคงเพิ่งเริ่มคุย ตรวจสอบก่อนคุยกันก่อนคุยกันให้ชัดเจนก่อนศึกษากันให้แน่ใจก่อนเขาจริงใจละค่ะแต่ดูก่อนว่าเขาคุยกับเราคนเดียวหรือเปล่านะที่เพิ่งเริ่มนะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มแต่สำหรับคนที่คุยกันมาในระยะหนึ่งแล้วระยะใหญ่ๆแล้วเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ในบางผู้บางคนมีอาจจะมีการตกลงเป็นแฟนกันมีการเปลี่ยนสถานะขึ้น Facebook ในบางผู้บางคนบางคู่นะคะ อืม อะไรที่มันอึดอัด อึดอัดอะไรตรงนั้นอะมันก็จะผ่อนคลายไปค่อยๆผ่อนคลายไปอะไรเงี้ยส่วนคนที่เพิ่งเริ่มคุย อันนี้ให้ดูก่อนให้ชัดเจนว่าเฮ้ยเขาเข้ามาเนี่ยจริงใจกับเราหรือเปล่าว่ามันมีความจริงใจเข้ามากับเราไหมคนที่เพิ่งเริ่มคุยยังไม่อยากให้พัฒนาไปไกลอยากให้เพิ่งให้ศึกษากับคนคนนี้เยอะๆเพราะว่าเดี๋ยวพอคุยกันไปสักพักคุณอาจจะมีอาการอึดอัด อาจจะไม่แน่ใจอะไรแบบเนี้ยนะคะแต่คนที่คุยกันมาพักใหญ่ๆแล้วเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ พัฒนาความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะเป็นแฟนกันก็แสดงความยินดีด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคนโสดคนโสด จะมีคนมาจีบไหมมิถุนเดือนนี้ ดูสิคนโสดเป็นไงมั่ง จะมีคนมาชอบมาจีบเราไหมอ่ะ ได้ The Temperance ค่ะ ได้ The Moon แล้วก็ได้ The Magician คนโสดมีแนวโน้มที่จะส่องคนเก่าๆ มีการส่อง มีการมาส่อง หรือเราไปส่อง คนเก่าๆอยู่ คนที่เรายังรู้สึกคิดถึง คนที่เรายังทวินหาอยู่ แสดงว่าคนโสดเนี่ย อาจจะยังไม่อยาก move on จากคนเก่าหรือเปล่า มีการแอบส่อง มีการแอบอะไรอยู่ เนาะ มันเหมือนกับเราอยากรู้เรื่องของเขา อยากจะไปดู อยากจะแบบ เอ๊ะ อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าในคนโสดบางคนมีคนเข้ามาจีบ ก็ไปแอบส่องคนที่เข้ามาจีบเรานี่แหละ ว่าโอเคไหม เพราะเรายังรู้สึกไม่มั่นใจ ไม่แน่ใจนะคะ อืม เดี๋ยวดูสิ ในคนโสดบางคนอาจจะมีการไปแอบชอบเขานะ แต่ว่าไม่กล้าเปิดเผย ก็เลยมีการไปส่องเขาตามโซเชียลเน็ตเวิร์กเพื่อดูให้แน่ใจว่า เอ๊ะ คนนี้มีคนชอบอยู่แล้วหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ยนะ ช่วงนี้คนโสดของลัคนาราศีมิถุน หาข้อมูลน่าดูนะเนี่ย หาข้อมูลน่าดูเลยว่าแบบ <laughs> เขามีแฟนแล้วหรือยัง เอาจริงใช่ไหมเนี่ย ไปแอบส่องเขาเนี่ย ระวังนะ ส่องแล้วเจ็บนะจ๊ะ อืม ไหนดูสิแนวโน้ม อืม มิถุนบางคนชอบคนแก่กว่า อืม เนี่ย ไปแอบส่องส่องแบบตั้งอกตั้งใจส่องแบบจริงๆจังๆ บางคนให้เพื่อนช่วยส่องด้วยซ้ำนะ อืม อ่ะ ก็ไปดูมันก็มีแนวโน้มที่ดีรออยู่ค่ะ ก็อาจจะได้รู้อะไรที่แบบ บางคนก็ได้รู้ความจริงก็ถอยออกมา บางคนรู้ว่าเออเขาไม่มีใครก็เดินหน้าต่อไปนะ มันมีแนวโน้มอยู่ ก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่ ไปเถอะไปส่อง ส่องให้ให้มันชื่นจิตชื่นหนูแต่สำหรับคนที่ส่องคนเก่าอ่ะไม่ค่อยแนะนำนะ มูฟออกมาได้แล้วค่ะลูก เนี่ยเขาเรียนเชิญออกมาแล้วเนี่ยไม่ต้องเข้าไปนะ หาคนใหม่ๆ เดินหน้าต่อไปนะคะ อ่ะ เป็นคลิปของชาวมิถุนก็จะมีอยู่ประมาณนี้ค่ะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างแล้วแต่บางคนมันเป็นการดูดวงโดยรวมเนาะ ดูกันแบบสนุก ดูกันแบบขำๆ ดูกันพอเป็นแนวทางใน ชีวิตประจำวันกันไป ถูกใจยังไงกดไลค์กดแชร์ แนะนำยังไงคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วย สำหรับดวงความรักของมิถุนเดือนมีนาคมก็จะมีอยู่ประมาณนี้ พบกันใหม่เดือนหน้านะคะ วันนี้ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามทุกๆการกดไลค์กด subscribe นะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ